ครับได้ผ่านมาทางนี้เลยมาเยี่ยม เอ่อ สวนบักม่วงเราเราปลูกบักม่วงเบิ่งยอด เอ่อเบิ่งยอดเบิ่งช่อดอกนะครับเนี่ย บักม่วงเพิ่นน่ะ งามหลาย แต่ละต้นงามมากครับเนี่ย กำลังแตกเป็นหน่วยก็มี ช่อดอกของ เอ่อมะม่วงเลยครับ มาอย่าเบบเอาแบบเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ยเบิ่งดู พี่น้องเอ้ยต้นนี้ก็แห้งเป็นไห้แล้วดอกออกดอกออกผลดีเด้อ ดอกออกผลดี กำลังสิได้กิน ได้กินแล้วสิมาเยี่ยมเพิ่นอีกเด้อไปกินเด้อพี่น้องเอ้ยมากินมะม่วงปีน่ะ ว่าเบิ่งเบิ่งแต่ละงานแต่ละซ้อมดอกครับผม เอาสิ เยี่ยมแม่คำพ้องกับพ่อหอมปากหอมคอครับ ผมสิขอเก็บคลิปนี้ไว้ที่นี่เด้อครับ สวัสดีครับ